คนโสดสนิท เจอคนที่เพิ่งเจ็บช้ำมา เขาพร้อมจะเริ่มใหม่กับคุณ แต่ก็เงื่อนไขเยอะ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ถ้าเคยห่างเหินกันไป จะได้กลับมาพบเจอกันใหม่ มีโอกาสเจอกันมากขึ้น ได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น รักกำลังเดินทางไปถึงจุดสุกงอม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักหวานฉ่ำ เหมือนกลับไปตอนรักกันใหม่ๆ แม้มีปัญหาคาใจกัน แต่ก็ทำเนียนๆ ยั้งปัญหาไว้ แล้วกลับมาเติมความหวานให้กับความรักค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน และครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ ซึ่งเกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูเรื่องราวเฉพาะเจาะจง ยังไงรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทัก ไลน์ เข้ามาก็ได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม เซตนะคะ ก็คือเซตที่หนึ่ง คนโสดสนิท เซตที่สอง คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และเซตที่สาม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ชาวสิงห์ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอาทิตย์ ดาวความรักคือดาวพระราหูค่ะ ดาวพระอาทิตย์เดือนนี้ในครึ่งเดือนแรกสถิตอยู่ที่ราศีเมษ เป็นภพเรือนสุภะ ภพเรือนนี้ดีนะคะ เป็นภพเรือนแห่งความสุขสดใสเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ครึ่งเดือนหลังย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภ เป็นภพเรือนกัมมะ ก็เป็นภพเรือนที่ดีอีก เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับการงานหรือการมีกิจกรรมต่างๆ ส่วนดาวความรักนะคะ สถิตอยู่ที่ราศีเมษนี่แหละ ก็จะสถิตอยู่ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ได้ย้ายไปไหนไปยาวๆไปจนถึงปลายปี หกหก นู่นเลยนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่ามีดาวอะไรมาทำมุมสัมพันธ์ การที่ดาวความรักอยู่ตรงนี้เนี่ยดีอยู่แล้ว ภพเรือนสุภาพเป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งความรุ่งเรืองนะคะ คนรักเนี่ยมักจะมีความรุ่งเรืองในชีวิตของเขา หรือคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ย ถ้าได้เจอคู่ ถ้าได้เจอความรักเนี่ย ก็จะเป็นถ้าดาวความรักสถิตอยู่ตรงเนี้ย ก็จะเป็นคนรักที่เขามีโปรไฟล์ดี มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แต่ทีนี้ในช่วงเดือนนี้เนี่ย ดาวความรักของคุณเจอดาวคู่ศัตรูนะ อย่างแรกเลยก็คือดาวประจำตัวของคุณอันที่จริงแล้วเขาก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวความรักของคุณถ้ามาอยู่ติดกันแบบนี้ เพราะว่าดาวความรักของคุณคือดาวพระราหู ราหูเนี่ยคือเงา ดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยคือความสว่างไสวดาวพระอาทิตย์นี่ชนะดาวทุกดวงเลย ยกเว้นดาวพระราหูนะคะ พอเจอพระราหูเข้าไปนี่อาทิตย์ก็อับแสงได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็มีเกณฑ์นะคะที่จะทำให้ยังมีเรื่องจุกจิกรำคาญใจคาใจในเรื่องของความรักอยู่ในใจลึกๆ แต่เนื่องจากว่าดาวอยู่ในภพเรือนที่ดีหมดนะคะ ส่วนดาวความรักอ่ะ อีกจุดหนึ่งดาวความรักก็มาเจอดาวพระพุธ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพระราหูดาวความรักของคุณนะคะ ทำให้คนรักก็มีเรื่องจุกจิกคาใจอยู่เหมือนกัน แต่การจุกจิกคาใจนี้มันอาจจะไม่ได้มีปัญหากับคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องในชีวิตของเขา ปัญหาในชีวิตของเขาเองก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานเอ่ยอะไรเอ่ย แต่เดือนนี้เนื่องจากดาวปุตตะ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส สถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมีน จริงๆราศีมีนเป็นภพมรณะนะคะ มันก็มีจุดเสียนะ แต่จุดดีก็คือมันมีมาตรมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี แถมยังเจอกันกับดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวดีที่เป็นคู่กัน แล้วก็เดี๋ยวช่วงครึ่งเดือนหลังก็ยังมีดาวพระ อังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลกับดาวความรักสดใสความรักเกิดใหม่ของคุณเนี่ยนะมาสถิตร่วมด้วย ก็ยิ่งทำให้ความรักเนี่ยมันมีความสดใสสว่างมากขึ้น อะไรก็ตามที่ติดอกติดใจกินแหนงแคลงใจคาใจกันมาเนี่ยจะไม่พูดถึงจะกลบมันเอาไว้ขุดหลุมฝังกลบมันเอาไว้แล้วจะสาดใจสิ่งดีให้แก่กัน จะมีความรักที่หวานฉ่ำกันในช่วงเดือนนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีปัญหานะ ปัญหาคาใจยังอยู่เพียงแต่ว่าเก็บเอาไว้ก่อนพักปัญหาเป็นช่วงระหว่างพักรบมาพบรักกันในช่วงนี้ค่ะ คนโสดสนิทคุณมีโอกาสจะเจอเจอคนรัก ความรักในรูปแบบของคนที่อาจจะเจ็บช้ำมา เพราะดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสดาวปุตตะดาวพฤหัสเนี่ยสถิตเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะนะคะ ดังนั้นเขาอาจจะเคยมรณะมาก่อน คือไม่ได้ตายนะ แต่มรณะคือเคยเจ็บช้ำมา เคยมีความทุกข์ในเรื่องของความรักมากเพิ่งอกหักมานะคะ ดังนั้นการมาเจอเจอกันตรงนี้เนี่ยเขายังมีอะไรติดแหนงแคลงใจเขาอยู่ เขาอาจจะเชื่อมั่นในความรักน้อยลงนะคะ หรือว่าคนเก่าที่เคยทำให้เขาเจ็บเนี่ย ก็กลายเป็นว่าเขาก็เอามาเป็นบรรทัดฐานว่าถ้าเจอลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเขาไม่เอา เขาก็เลยจะมีเงื่อนไขเยอะหน่อยในการที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ ซึ่งคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่หรือคุณอาจจะเป็นคนคนละแบบกับคนเก่าของเขา แต่เขามีบรรทัดฐาน เขามี stereotype เขามองความรักในอีกรูปแบบนึงไปแล้ว ทัศนคติของการมองความรักของเขาเนี่ยมันออกแนวมันมี negative มันมีแง่ลบนะ ทำให้เขาจะตั้งเงื่อนไข ตั้งแง่กับความรักมาก แต่เขาก็อยากจะมาสร้างความสัมพันธ์กับคุณ อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณนะ แต่ก็มาพร้อมกับเงื่อนไขเต็มไปหมดเลย ซึ่งคุณก็ต้องอดทนในจุดนี้หน่อยนะคะ แล้วว่าบางทีคุณเป็นสิงห์อะ ชาวสิงห์มันมีเงื่อนไขอะไรกับฉันเยอะ ฉันก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะ ไม่ได้มีคุณ ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามีเขาคนเดียวนะ แต่ว่าใจคุณก็ ก็รักเขานะ มีความรู้สึกชอบนะกับคนใหม่ที่จะมาเจอตรงนี้ ก็อาจจะทำให้คุณอาจจะยอมรับเงื่อนไขเขาได้ เดี๋ยวต้องค่อยๆดูกันต่อไป แต่ว่าก็ดูว่ามีโอกาสที่จะเจอเจอกับความรักดีๆ เพียงแต่คนคนนี้เนี่ยเขาเจ็บช้ำมาก็ต้องเข้าใจเขาหน่อย เขาจะเงื่อนไขเยอะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยเดือนนี้เนี่ยถือว่าพักรบนะคะ อะไรที่เคยเป็นปัญหากันเนี่ยพักเอาไว้ก่อนได้ แล้วก็หันมาคุยกันดีสาดใส่สิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะที่ดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ในภพแห่งการทำกิจกรรมนะ แล้วก็ดาวความรักของคุณเนี่ยไม่ได้โดนดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูเนี่ยทำร้ายและเพราะดาวประจำตัวของคุณนั่นแหละคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยย้ายออกนะคะ ก็จะเหลือแค่ดาวพระพุธดวงเดียวเนี่ยทำให้มีกิจกรรมให้ทำร่วมกันมากขึ้น ก็เป็นกิจกรรมกระชับมิตรทำให้รักกันได้มากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
เริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทก่อนเลยนะคะ หน้าไพ่นี้นี่สำหรับคุณชาวสิงห์ที่เป็นโสดมานานจนแทบจะไปบวชอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสที่คุณจะตีไปแล้วว่าคุณคงโสดแน่แล้วล่ะ ชีวิตนี้คงไม่มีคู่แล้วล่ะ เข้าวัดเข้าวานะคะ ถือศีลไปบวชเลยดีกว่านะคะแล้วคุณก็จะเจอเจอกับความรักค่ะ เพราะว่าเวลาที่คุณไม่มองหาเนี่ยมันก็จะเข้ามานะ เวลาที่เราอยากจะพักเนี่ยก็เข้ามา เวลาที่เราตามหาเนี่ยก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีนะ มีความรักเกิดขึ้น มีประกายเกิดขึ้นในหัวใจและเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นค่ะ คนคนนี้เขาเริ่มต้นมาด้วยไพ่สิบดาบ เจ็บช้ำมาเยอะ เจ็บช้ำมาหนัก อกหักมาแรงนะคะ แต่ว่าเขามาเจอคุณเขาก็ได้ไพ่ของความหวังใหม่ๆ คือเด็กถือเหรียญ ก็คือเป็นไพ่เด็กทั้งคู่นะที่เกิดขึ้นในหัวใจเนี่ยคือก่อประกายดีๆ ความรู้สึกดีๆ ปลื้มประทับใจกันเล็กๆในหัวจิตหัวใจ แต่หนึ่งคุณก็โสดมานานนะ คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณก็ต้องการความรักอะไรสักขนาดนั้นแหละนะ อยู่คนเดียวก็ได้แล้ว สอง เขาก็เจ็บมาเยอะ ดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยเขาก็ไม่ผลีผลามหรอก เขาก็กลัวจะเจ็บอีก ความรักความสัมพันธ์มันเลยออกเป็นลักษณะที่ค่อยๆหยั่งเชิงกัน ค่อยๆดู ไม่รีบรีบร้อน ไม่ผลีผลามนะ หนึ่งดาบนี่แปลว่าเงื่อนไขด้วยนะคะ เขามีเงื่อนไขเยอะในเรื่องของความรักก็คือจะต้องมีจุดเลยว่าคนรักถ้ามีลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้คือเขาเคยเจอไม่ดีมาไงคะ แล้วก็เขารู้แล้วว่าไอ้ที่ไม่ดีมันเป็นแบบไหน ถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะไม่เอาเลย ความสัมพันธ์แบบไหนที่เขาไม่ชอบ เขารู้ แล้วก็เขาก็พยายามที่จะคอยดู เราอยู่คอยพิจารณาอยู่ตลอดเลยทุกรายละเอียดทุกดีเทลเลยว่าเราจะมีจุดที่เขาไม่ชอบบ้างไหม ซึ่งมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติมากนักนะ มันมีการคอยสังเกต มันมีการคอย เหมือนพยายามที่จะให้มันอยู่ในกรอบที่เขาไม่อยากจะออกไปตรงกรอบนั้น เพราะถ้าออกไปจากกรอบนั้นเนี่ยมันทำให้เขาไม่สบายใจ เพราะเขาเคยเจ็บมานะ ดังนั้นเขาตั้งมาตรฐานความรักมาตรฐานคนรักเอาไว้สูงมากเลย คนรักจะต้องไม่มีที่ติเลย เพราะถ้าเคยมีที่ติเหมือนที่เขาเคยเจอเนี่ยมันทำให้เขาเจ็บนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีใครหรอกที่มันไม่มีที่ตินะคะ เขาก็รู้แหละ เราก็รู้ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งเจ็บมา เขาก็เลยตั้งเอาไว้สูงหน่อยนะ ว่าใครก็ตามที่จะมาข้ามกำแพงที่เขาก่อเอาไว้ คือเขาไม่อยากเอาแล้วความรักเนี่ย ถ้าจะเข้ามาข้ามกำแพงมาได้เนี่ย ก็จะต้องผ่านบททดสอบอีกเยอะเลย ซึ่งก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณพร้อมที่จะไปเข้าบททดสอบนี้หรือไม่ เพราะว่าตัวคุณเองคุณก็อยู่ของคุณได้ ไม่จำเป็นจะต้องง้อใครนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะ รู้สึกว่ามันลำบากเกินไป คุณก็คบเป็นเพื่อนไป แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยพร้อมสู้ ลองดูสักตั้ง เห็นอกเห็นใจกับคนที่เขาเจ็บช้ำมา เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ พอเจ็บช้ำมามันก็ต้องมีเงื่อนไขเยอะหน่อยนะคะ ป้องกันตัวเองไงไม่ให้กลับไปเจ็บอีก เข้าอกเข้าใจในจุดนี้ ก็สามารถค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ มีโอกาสที่จะมีกิจกรรมร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันหรือกิจกรรมอะไรก็ตาม มีภาพไพ่ของราชินีถือดาบเข้ามานะคะ แต่ก็ยังมีราชาถือ ขอโทษค่ะ อันนี้คือราชินีถือไม้เท้า คือการทำกิจกรรม แต่ก็มีราชาถือดาบนะคะ นั่นคือการที่มันยังมีดาบเนี่ยมันยังมีเงื่อนไขอะ เงื่อนไขตรงนี้เนี่ยมันก็ติดทำให้เราเข้าไม่ค่อยถึงเขา ก็คือเขาสร้างกำแพงเอาไว้เยอะเหมือนกันนะ เข้าถึงยาก บางทีปิดตัวเอง บางทีอยากไปชวนทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆก็ไม่เอากลัวนะคะ หรือว่าเราใกล้เขามากเกินไป เขาก็ผลักไสเราออกมา พอเขายังกลัวยังกล้าๆกลัวๆในเรื่องของความรักอยู่ คุณก็จำเป็นที่จะต้องใจเย็นล่ะค่ะ ถ้าจะอยากสานสัมพันธ์กับคนนี้นะคะ ค่อยๆคุย ค่อยๆประคองเขาไป ให้เขารักษาบาดแผลของเขาให้มันแห้งสนิทกว่านี้ก่อน ตอนนี้นี่แผลเขายังสดอยู่นะคะ เข้าไปเอายาทาเอาอะไรเนี่ยบางทีมันเจ็บเกินไปนะคะ อาจจะต้องค่อยๆประคองนะคะ คิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยคนนี้จริงๆเขาก็ดูว่าเขาก็มีความจริงใจดีอย่างน้อยถ้ามันจะเขาจะไม่เปิดใจและเป็นคนรักกันไม่ได้ก็เป็นเพื่อนที่ดีได้นะ ไพ่จบยังเป็นไพ่สวยยังเป็นไพ่สี่ไม้เท้า คือยังมีความมั่นคงต่อกัน แล้วก็คบกันไปยาวๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามเป็นเพื่อนก็ได้ หรือในต่อไปอาจจะพัฒนาไปสู่ความรักดีๆได้ จะเป็นความรักที่เริ่มต้นมาจากการค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็จะค่อยๆมั่นคง อาจจะออกแนวค่อยๆซึมซับกันเข้าไปนะคะ แล้วค่อยพัฒนากันในภายหลังค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ เดือนนี้นี่ไพ่สวยเลย ไพ่ประจำตัวของคุณก็ได้ไพ่ของคนที่มีความรักที่ชุ่มฉ่ำหัวใจดีนะคะ เป็นความรักที่รู้สึกพิเศษ มีงานรื่นเริงสังสรรค์ให้ได้ไปนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะไปงานกับคนรัก หรือไปร่วมกิจกรรมกับคน เรียกว่าคนคุยแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้เรายังอยู่ในสถานะที่ยังไม่ได้เป็นคนรักชัดเจนนะคะ กับคนคุยคนนี้นะดูจะมีเวลาให้แก่กันมากขึ้นเขาได้ไพ่สวยมากยิ่งกว่าคุณอีกนะ เขาได้ไพ่ Empress แล้วก็ไพ่สองถ้วยเลยนะคะ มีความรักที่อยากจะหยิบยื่นให้กับคุณแบบมีแค่สองคน มีแค่เราสองคนและอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และ แต่มันยังมีปัญหาอะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆที่ยังติดๆค้างๆอยู่นะคะ ก็เลยทำให้ยังไม่สามารถที่จะเร่งรีบพัฒนาได้ แต่เดือนนี้ความรักหวานฉ่ำนะคะ เป็นเธอผู้หวานใจเลยแหละนะคะ มีกิจกรรมดีๆที่ทำร่วมกันไพ่ของกิจกรรมดีๆขึ้น กิจกรรมสนุกๆนะ มีการปรับตัวเข้าหากันใหม่ ปิดท้ายด้วยไพ่ของความรักที่โรแมนติก เป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยเนี่ยแม้ความรักมันจะยังไม่นิ่ง แม้มันอาจจะยังพัฒนาไม่ได้ในตอนนี้นะ แต่ดูว่ามันขยับไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นเองก็น่าจะพัฒนาได้แล้วนะ รอคอยอะไรบางอย่าง สิ่งที่เป็นปัญหาติดค้างอยู่เนี่ย อีกนิดเดียวจะหลุดแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย ปัญหาตอนนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็ยังไม่ได้แก้อะไรนะ แต่มันก็ใกล้จะหลุดแล้วล่ะค่ะ แต่ตอนเดือนนี้ขอ enjoy กับการได้ทำกิจกรรมร่วมกัน มีโอกาสได้ไปงานสังสรรค์ร่วมกัน ใครที่ไม่ค่อยได้เจอได้เจอกันจะมีโอกาสได้มาเจอกันมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ ใครที่อยู่ไกลๆกันก็จะได้กลับมาพบกันใหม่ คนที่เคยเจอกันเป็นปกติอยู่แล้วก็ได้เจอกันมากขึ้นค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว สถานการณ์ก็ดีนะคะ ไพ่ก็ยังสวยอยู่นะคะ มันมีเรื่องที่คุณและเขาเนี่ยมีปัญหากันอยู่แหละนะ แต่คุณทั้งคู่เนี่ยวางปัญหาอันอันนั้นเอาไว้ก่อน แล้วกลับมาทำความรักให้เป็นเหมือนกับในช่วงแรกๆที่รักกันใหม่ๆ ในช่วงตอนต้นๆเลยที่จีบกันใหม่ๆเลยนั่นแหละค่ะ โปรแรกโปรเดิมอันนั้นแหละยังใช้ได้อยู่นะคะ กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่อะไรที่เคยที่มีปัญหาขัดค้างคาใจกันเนี่ย ก็ทิ้งมันไว้ก่อน ทิ้งปัญหาเอาไว้ก่อน ขุดหลุมฝังมันไว้ก่อนนะคะ สาดใส่ความโรแมนติกให้แก่กัน มีโอกาสจะไปงานรื่นเริงสังสรรค์ร่วมกัน หรือทำกิจกรรมร่วมกัน มีโอกาสจะมีความเซอร์ไพรส์นะคะ ทำอะไรหวานๆ ทำอะไรโรแมนติกให้แก่กันด้วย เนี่ยไพ่ของการทำกิจกรรมร่วมกันก็ขึ้นนะคะ เป็นกิจกรรมโรแมนติกนะ อาจจะมีการเอ่อไปดินเนอร์หรูนะ มีการได้ชวนกันไปทำอะไรที่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เป็นกิจกรรมสนุกสนุกนะคะ ก็ถือว่าดีแหละ เดือนนี้ถือว่ารักหวานฉ่ำดีนะ แต่ปัญหายังอยู่นะ ไพ่ยังจบด้วยราชาดาบ นั่นแปลว่าปัญหายังไม่ได้แก้ ราชาดาบมาพร้อมกับอัศวินถือเหรียญ อัศวินเหรียญเป็นคนที่ยังไม่ได้ทำอะไร ถ้ามีปัญหาก็ยังไม่ได้แก้ แต่ขุดหลุมฝังมันไว้ก่อน ยังไม่อยากจะขุดขึ้นมา อะไรที่ค้างคาใจ อะไรที่เคยเป็นปัญหา ปล่อยวางมันไปก่อน เดือนนี้นะคะ พักรบค่ะ แล้วกลับมาหวานฉ่ำใส่กันค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ